สวัสดีค่ะทุกคนก็ขอยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสปอยหนังเก่านะคะ หนังเมื่อปี 2014 ที่มีชื่อเรื่องว่า John Wick นะคะ เป็นหนังแนวแอคชั่นต่อสู้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนพร้อมแล้วนะคะ ไปรับชมเราสปอยได้เลยค่ะ เริ่มต้นมาเลยนะคะ ก็เป็นฉากที่พระเอกเนี่ยกำลังนั่งร้องไห้เสียใจ แล้วก็กำลังดูคลิปภรรยาที่ถ่ายเก็บไว้ในมือถืออยู่ค่ะ และหนังก็ตัดมาที่งานศพของภรรยาพระเอก ก็เท่ากับว่าตอนนี้พระเอกของเราได้สูญเสียภรรยาอันเป็นที่รักไปแล้ว แล้วก็ตัดภาพมาในบ้านของพระเอกนะคะ ในระหว่างที่พระเอกกำลังอยู่บ้านเนี่ย ก็มีคนส่งของมาส่งของให้กับเขา สิ่งนั้นก็คือน้องหมานั่นเองค่ะ และน้องหมาตัวนั้นนะคะ ก็เป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายเป็นสิ่งเดียวนะคะ ที่ภรรยาของเขาเหลือไว้ให้ดูต่างหน้าค่ะ และพอวันรุ่งขึ้นนะคะ พระเอกก็กำลังจะไปทำธุระข้างนอกด้วยรถคู่ใจของเขา ในระหว่างที่เขากำลังแวะเติมน้ำมัน พระเอกก็ได้เจอกับ2วัยรุ่นนะคะ เข้ามาทักทายกับพระเอกว่ารถสวยดีนี่ รถคันนี้ขายเท่าไหร่ พระเอกมันตอบว่าไม่ขาย มันเลยบอกว่าเปล่านะฉันจะซื้อหมานี่ต่างหากมันน่ารักดี ทุกอย่างมีราคาของมัน และพระเอกมันก็ตอบว่าแต่ไม่ใช่หมาตัวนี้ มันทำให้ไอ้สองวัยรุ่นนั้นน่ะไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่พอพระเอกทำธุระอะไรเสร็จแล้วก็กำลังจะกลับบ้านแล้วก็กำลังจะเข้านอน พระเอกก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนอยู่ในบ้านก็เลยลงมาดูนะคะ ปรากฏว่ามีโจรอยู่ในบ้านพระเอก และเขาก็ได้ซ้อมพระเอกปางตายค่ะ และน้องหมาเนี่ยก็ได้เห่าออกมาค่ะ ทำให้หนึ่งในโจรน่ะมันรำคาญ มันก็เลยบอกว่าไปจัดการหมานั่นสิ โจรน่ะก็เลยเอาไม้ตีไปที่น้องหมาจนตายต่อหน้าต่อตาพระเอกเลยค่ะ และโจรอ่ะมันก็เดินมาเปิดหน้าแล้วก็บอกกับพระเอกว่าทุกอย่างมีราคาของมันก่อนที่จะซ้อมพระเอกจนสลบไปเลยค่ะ ซึ่งไอ้โจรคนนี้นะคะก็คือคนเดียวกับที่พระเอกเจอตอนที่เติมน้ำมันนะคะ คือคนที่มาถามพระเอกว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่อะค่ะ และพอพระเอกฟื้นขึ้นมานะคะ ก็เสียใจมากเลยที่น้องหมาได้ตายลงไปค่ะทำให้พระเอกอะแค้นไอ้โจรพวกนั้นแบบสุดๆไปเลยล่ะค่ะ และหนังอ่ะมันก็ตัดมาตอนที่ไอ้พวกโจรนั้นอ่ะมันได้ขโมยรถของพระเอกมาแล้ว และมันก็ขับรถพระเอกไปที่อู่ค่ะ เพื่อที่จะไปเปลี่ยนทะเบียน ซึ่งเจ้าของอู่คนนี้เนี่ยเขาดันรู้จักกับพระเอกอยู่แล้ว และเขาก็เคยทำงานให้กับพ่อไอ้โจรนี่ด้วยค่ะ และพอเจ้าของอู่เนี่ยเขาเห็นรถคันนี้เขาก็ตกใจมาก แล้วก็ถามไอ้โจรว่าไปเอารถคันนี้มาจากที่ไหนเนี่ยนายฆ่าเจ้าของเขาตายหรือเปล่า ไอ้โจรน่ะมันก็บอกว่าเปล่าแต่ฉันฆ่าหมามันตายแทนน่ะไอ้เจ้าของอู่อ่ะมันก็เลยต่อยไปที่หน้าไอ้โจรทีนึง แล้วมันก็ไล่โจรไปบอกว่าไปทำที่อื่น ฉันไม่ทำรถคันนี้ ไอ้โจรก็เลยไปค่ะ และเจ้าของอู่นะคะก็สายตรงไปยังพ่อโจรเลยค่ะ บอกว่าลูกคุณน่ะไปขโมยรถของ John Wick มานะ แถมยังฆ่าหมาเขาตายอีกด้วย เท่านั้นแหละค่ะ พ่อของไอ้โจรก็รีบโทรหาลูกชายให้มาพบเลยค่ะ เราขอบอกก่อนเลยนะคะว่าพ่อของโจรเนี่ยเป็นเหมือนมาเฟียที่รวยๆอะค่ะ แล้วมาเฟียคนเนี้ยเขาเคยเป็นหัวหน้าของ John Wick มาก่อน ที่มันตกใจอะเพราะว่าจริงๆแล้ว John Wick อะเคยเป็นนักฆ่าอันดับหนึ่งที่อำลาวงการนักฆ่าไปแล้ว พอมันรู้ว่าลูกมันไปขโมยรถของ John Wick เนี่ย มันก็รีบโทรหาลูกชายให้มาพบไงคะ เพราะกลัวว่า John Wick จะไปฆ่าลูกมัน พอไอ้โจรนั่นมาพบใช่ไหมคะ เขาก็ต่อยไปที่ลูกชายหนึ่งทีค่ะ มันก็งงว่ากับแค่ไอ้การขโมยรถคนคนนึงเนี่ยมันจะอะไรกันนักกันหนาวะ พ่อมันก็เลยบอกว่าไอ้เจ้าของรถคันนั้นน่ะมันคือ John Wick นะเว้ย มันเป็นนักฆ่าที่เก่งที่สุดเคยอยู่ในองค์กรของเรามาก่อน เขาอ่ะไม่ใช่คนธรรมดานะเว้ย เขาเป็นคนที่แบบมุ่งมั่นตั้งใจเกินร้อย เทียบไม่ได้เลยกับคนกระเลวกระลาดอย่างแก เขาเคยฆ่าคนมาด้วยดินสอแค่แท่งเดียวมาแล้ว กูเคยเห็นมาก่อน เขาอ่ะจะตามล่าแล้วฆ่าแกทิ้งแน่นอน เพราะฉะนั้นอ่ะแกต้องรีบหนี เดี๋ยวฉันจะจัดการกับ John Wick เอง อันนี้คือพ่อเขาได้คุยกับลูกเขานะคะ และในขณะนั้นเนี่ย John Wick อ่ะเขาก็ได้เตรียมออกล่าไปฆ่าไอ้โจรที่ฆ่าหมาของเขาตายแล้วค่ะ และเขาก็รู้ว่าไอ้มาเฟียเนี่ยมันจะต้องส่งคนมาฆ่าเขาอย่างแน่นอน เขาก็เลยเตรียมตัวรับมือไว้ด้วย พอตกดึกคืนนั้นเนี่ยก็มีลูกน้องของมาเฟียเข้ามาฆ่าจริงๆค่ะ แล้วก็ได้มีการต่อสู้กันนะคะ แต่ก็ไม่มีใครที่จะเอา John Wick ลงสักคนเลยค่ะ เพราะ John Wick เนี่ยมันเก่งมากๆเลยค่ะ พอไอ้มาเฟียเนี่ยนะคะ หรือว่าพ่อไอ้โจรเนี่ยมันทราบข่าวว่าไม่มีใครเอา John Wick ลงเลยเนี่ย ก็เลยไปหานักฆ่าอีกคนนึง ซึ่งไอ้นักฆ่าคนนี้เนี่ยมันเป็นสาย sniper นะคะ เราจะขอเรียกมันว่าไอ้ sniper นะคะ และบังเอิญว่าไอ้ sniper คนนี้เนี่ยมันก็คือเพื่อนเก่าของพระเอกค่ะ และไอ้มาเฟียเนี่ยสั่งให้ฆ่า เขาก็รับปากว่าเออเดี๋ยวฉันจะจัดการ John Wick ให้ก็ได้ เขาก็โอเคว่าจะฆ่า John Wick ให้ค่ะ และหนังนะคะก็ตัดมาที่ฉาก John Wick เนี่ยกำลังขับรถไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งโรงแรมแห่งนี้นะคะเป็นโรงแรมที่รวมเหล่านักฆ่ามากมายอยู่ในโรงแรมนี้นะคะ นอกจากจะเป็นที่พักและมันยังเป็นที่เอาไว้ให้นักฆ่าแต่ละคนเนี่ยมาสืบหาข้อมูลของเหยื่อเพื่อที่จะไปฆ่าด้วย พระเอกก็น่าจะเดินทางมาที่เนี่ยเพื่อวัตถุประสงค์นั้นแหละค่ะ ในขณะที่พระเอกกำลังเดินทางไปที่หน้า Front Information เนี่ยนะคะ เขาก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ส่งยิ้มหวานมาให้นะคะ แต่พระเอกอ่ะมันก็ไม่ได้สนใจแค่คงคิดว่ามาอ่อยเฉยๆแหละ เราขอบอกก่อนนะคะว่ากฎของโรงแรมนี้นะคะก็คือห้ามทะเลาะกันเองแบบประมาณว่าห้ามฆ่ากันเองภายในโรงแรมแห่งนี้ ซึ่งถ้ามีคนละเมิดกฎนะคะ ก็จะโดนโทษร้ายแรงค่ะ และพระเอกนะคะก็ได้เดินทางไปพบกับคนคนหนึ่งค่ะ แล้วก็ทำให้ได้รู้ว่าไอ้โจรคนนั้นเนี่ยมันอยู่ที่บาร์แห่งหนึ่ง พระเอกมันก็รีบเดินทางไปที่นั่นเลยค่ะ ซึ่งในบาร์แห่งนี้เนี่ย staff แทบจะทั้งหมดเนี่ยเป็นคนของไอ้มาเฟียหรือพ่อของโจรหมดเลย แต่พระเอกก็สามารถลักลอบเข้ามาได้อยู่ดีค่ะ พอเข้ามาได้แล้วเนี่ยเขาก็ไปจัดการอีเพื่อนมันก่อนเลยค่ะ โดยก่อนที่จะฆ่ามันเนี่ยเขาก็ถามว่าเพื่อนมึงอยู่ไหนวะ ไอ้นั่นอ่ะมันกลัวตายมันก็เลยบอกว่าอยู่ตรงอ่างข้างล่างอ่ะ แล้วพระเอกก็บอกว่าแกขโมยรถกูยังฆ่าหมากูอีก แล้วมันก็ฆ่าเพื่อนไอ้โจรนั่นทิ้งเลยค่ะ แล้วพระเอกก็รีบลงมาฆ่าไอ้โจรนั่นต่อเลยค่ะ โห แต่ว่ากว่าจะฆ่าไอ้โจรนั่นได้เนี่ย พระเอกจะต้องต่อสู้กับพวกสตาฟนับ10คนเลยค่ะ แต่ก็ไม่มีใครฆ่าพระเอกได้เลย ตอนนั้นเนี่ยใครที่มาเกะกะขวางทางเขาเนี่ย เขาจะยิงทุกคนให้ตายให้หมดเลยค่ะ เหมือนประมาณว่าใครเข้ามาขวางกระสุนปืนกูเนี่ยกูยิงแม่งหมดอะไรแบบเนี้ย แล้วก็มีสตาฟมากมายนะคะที่ตายเพราะว่าเกะกะ John Wick นะคะทำให้ไอ้โจรนั่นเนี่ยมันสามารถหนีออกไปได้นั่นเองค่ะ ก็สรุปนะคะไอ้โจรสามารถหนีออกไปได้ แล้วทาง John Wick เนี่ยก็เจ็บตัวเอาเรื่องเช่นเดียวกันค่ะ ก็เลยกลับมาที่โรงแรมก่อนนะคะ กลับมาทำแผลก่อน และพอตกกลางคืน John Wick ก็กำลังจะเข้านอน แล้วไอ้ sniper เนี่ยไอ้คนที่ไอ้มาเฟียมันจ้างมาเนี่ยเขาก็กำลังเล็งยิง John Wick อยู่นะคะ เขาก็ได้สังเกตเห็นว่ามีเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ข้างหลัง John Wick อะไอ้ sniper น่ะนะคะ ก็เลยยิงไปที่หมอนค่ะ ให้ John Wick ได้ตื่นทำให้รู้ว่าคนที่มาดักฆ่า John Wick ถึงในห้องเนี่ยก็คือสาวสวยคนแรกที่เจอหน้า front นั่นเองค่ะ John Wick ก็งงว่าเฮ้ยอยู่ในโรงแรมเนี่ยมึงฆ่ากูได้ไงไม่กลัวผิดกฎเหรอ ไอ้ผู้หญิงเนี่ยมันก็ไม่สนใจนะคะ มันแค่บอกประมาณว่าได้เงินเยอะกว่าเดิมมันก็ทำทั้งคู่นะคะ ก็ได้ต่อสู้กันนะคะ สรุปผู้หญิงก็พลาดท่าโดน John Wick ล็อกตัวไว้ได้ค่ะ John Wick ก็ได้ถามไอ้ผู้หญิงคนนั้นว่าไอ้โจรนั่นมันอยู่ไหนผู้หญิงอะตอนแรกมันก็ไม่บอก John Wick ก็เลยถามว่าอยากตายหรือไง ผู้หญิงมันก็เลยสารภาพว่าพ่อของไอ้โจรอะมันมีโบสถ์อยู่ ซึ่งโบสถ์นั้นอะมันเป็นที่เก็บสมบัติของมันนั่นแหละ John Wick ก็เลยฝากผู้หญิงคนนั้นนะให้กับเพื่อนห้องข้างๆที่เป็นนักฆ่าเหมือนกัน บอกว่าฝากผู้หญิงแป๊บนะเดี๋ยวไปทำธุระเดี๋ยวมา และพระเอกก็รีบเดินทางไปที่โบสถ์นั้น พอไปถึงโบสถ์นั้นเนี่ยในนั้นก็จะมีคนปกตินั่งอยู่เนี่ยแหละค่ะ แล้วบาทหลวงอ่ะก็เดินมาถาม John Wick ว่ามีอะไรให้ช่วยไหม John Wick ก็ไม่พูดจ้ะยิงบาทหลวงคนแรกเลยจ้ะแล้วก็ไล่ยิงทุกคนที่นั่งอยู่ในโบสถ์นั่นแหละค่ะ เพราะทุกคนที่อยู่ในนั้นเนี่ยก็คือลูกน้องของไอ้มาเฟียหมดเลย และเขาก็ลากตัวบาทหลวงอ่ะบอกว่าให้พาไปยังที่เก็บเงินทั้งหมดให้หน่อย พอพระเอกสามารถเข้าไปได้ก็ไล่ยิงทุกคนที่ขวางหน้าเลยค่ะ แล้วก็เผาทรัพย์สมบัติของพ่อไอ้โจรทั้งหมดเลยค่ะ เผาทิ้งให้หมด และหนังก็ตัดภาพมาที่ไอ้ผู้หญิงคนนั้นนะคะ นางก็เก่งนะ นางสามารถแกะสลักกุญแจมือออกมา แล้วก็ฆ่าไอ้คนที่เฝ้าไว้ได้ด้วยค่ะ แล้วก็หนังเนี่ยมันก็ตัดมาที่โบสถ์อีกแล้วค่ะทุกคน พอพ่อไอ้โจรมันรู้ว่าทรัพย์สมบัติทั้งหมดของมันเนี่ยโดน John Wick เผาไปแล้วนะคะ นางก็เดือดจัดเลยค่ะ แล้วก็รีบเดินทางมาที่โบสถ์ พอ John Wick เห็นเนี่ย John Wick ก็ไล่ยิงพวกคนของพ่อไอ้โจรหมดเกลี้ยงเลยค่ะ แต่ถึงพระเอกจะเก่งแค่ไหนนะคะ ก็ต้องมีพลาดท่ากันบ้างค่ะ ก็โดนรถชนไปนะคะ รถคันนั้นก็เป็นรถของลูกน้องไอ้มาเฟียนั่นแหละค่ะ เพราะว่าฝั่งมันมีเยอะกว่า John Wick จอห์นวิกมี1พวกมันมีเป็น10นั่นแหละ แล้วมันก็จับตัว John Wick ไปได้ แล้วก็ไปนั่งคุยกันว่า แค่รถคันหนึ่งกับแค่หมาตัวเดียวเนี่ย มึงต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ พระเอกมันก็บอกว่าไม่ใช่แค่หมาตัวเดียวนะเว้ย หมาตัวนั้นน่ะ มันเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายชิ้นเดียวที่ภรรยาของกูเหลือไว้ให้ดูต่างหน้า John Wick ก็เลยถามพ่อไอ้โจรว่าลูกชายมึงอะอยู่ไหน พ่อไอ้โจรมันก็หัวร้อนเลยค่ะ แล้วก็เดินออกไปปล่อยให้ลูกน้องเนี่ยรุมฆ่าพระเอก ดีนะคะที่ไอ้ sniper ที่มันเป็นเพื่อนของพระเอกเนี่ยมาช่วยไว้ทัน ทำให้พระเอกรอดออกมาอีกครั้ง และก็ตามไปหาไอ้มาเฟียก่อนเลย เพื่อถามว่าไอ้โจรนั้นมันอยู่ไหน พอไล่ตามไล่ยิงไปเรื่อยๆเนี่ยก็สามารถมาดักพ่อไอ้โจรได้ค่ะ เขาก็ถามนั่นแหละค่ะว่าลูกมึงอยู่ไหนถามอยู่ประโยคเดียวนี่แหละ พ่อไอ้โจรมันก็คงแบบเอือมว่าอะไรของมึงนักหนาวะ ก็เลยบอกไปให้มันเรื่องมันจบๆแล้วกัน มันก็เลยบอกไปค่ะว่าลูกมันอะอยู่ใน safe house กับเพื่อน และพอพระเอกรู้ว่าพระเอกก็รีบตามไปฆ่าเลยค่ะ โดยที่ฆ่าเพื่อนมันแล้วบอดี้การ์ดแบบ double kill เลยค่ะ และไอ้โจรอ่ะมันก็หนีพระเอกไปที่โกดังค่ะ แต่ก็หนีไม่รอดอยู่ดี พระเอกก็ตามมายิงทิ้งได้สำเร็จค่ะ ทีนี้พอพ่อไอ้โจรหรือว่าไอ้มาเฟียมันรู้ว่าคนที่ช่วยพระเอกอยู่ตลอดเนี่ยก็คือไอ้ sniper มันก็เลยแค้นมากเลยค่ะ แล้วมันก็จับตัว sniper มาซ้อม แล้วก็ยิงเขาจนตาย พระเอกเนี่ยโหเสียดายมากตามมาช่วยเพื่อนไม่ทันนะคะ เพื่อนเขาเสียไปก่อน ก็เลยแค้นอีกแล้ว แค้นอยู่นั่นแหละ ก็เลยตามไปฆ่าไอ้มาเฟียต่อค่ะทุกคน เขาก็ไปตามล่าต่อสิคะเราอะไร นั่นแหละค่ะ ก็ตามไล่ล่าต่อไปเรื่อยๆ ไล่ฆ่าไปไล่ไป
คือมันจะเป็นฉากต่อสู้ระหว่างไอ้มาเฟียกับ John Wick ใช่ไหมคะ แล้ว John Wick อ่ะมันสามารถเอามีดแทงไปที่เหมือนตรงคอของไอ้มาเฟียได้ ทีนี้เราก็เลยไม่แน่ใจว่ามาเฟียมันตายหรือเปล่า เพราะว่ามาเฟียมันทิ้งท้ายคำไว้ว่าแล้วเจอกันนะ แล้ว John Wick ก็บอกว่าแล้วเจอกัน เราก็เลยไม่ชัวร์ว่าอ้าวสรุปมันตายหรือเปล่า แต่ทาง John Wick อะเจ็บตัวแน่นอนเลยค่ะ
อ้อเราลืมเล่าไปนะคะ ไอ้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยที่เขามาฆ่า John Wick ในโรงแรมเนี่ย พอเขาทำผิดกฎใช่ไหมคะ เขาก็ได้เดินทางมารับโทษด้วยการโดนยิงแต่โดยดีแล้วก็ตายไปค่ะทุกคนค่ะ อ่ะต่อกลับมาที่ฉากพระเอกต่อนะคะ นางก็หลังจากที่ฆ่าพ่อของไอ้โจรหรือว่าไอ้มาเฟียได้สำเร็จเนี่ย นางก็อาการสาหัสสากรรจ์อยู่เหมือนกันนะคะ วิ่งเข้าไปที่เหมือนเป็น
โรงพยาบาลสัตว์พอดีเลยค่ะ พระเอกก็ได้แอบลักลอบเข้าไปทำแผลก่อนนะคะ
เพื่อที่จะปฐมพยาบาลตัวเองก่อน พอเขาเข้าไปได้ก็เห็นว่าแบบ เห็นน้องหมาเต็มเลย นางก็เลยแอบจิกน้องหมาจากในนั้นเนี่ย เอากลับไปเลี้ยงตัวหนึ่งค่ะ และทั้งคู่ก็ได้เดินออกไปด้วยกัน และหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะทุกคนค่ะ ก็จบแล้วนะคะเรื่องนี้ จริงๆเรื่องนี้ สนุกตรงที่ฉากฆ่าของ John Wick เนี่ย แล้วเราอ่ะก็เอามาให้ดูเยอะไม่ได้ เพราะว่าอะไรคะ เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะคะทุกคนค่ะ เราก็เลยเอามาให้ดูได้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ก็ลาไปก่อนค่ะคลิปนี้ เจอกันคลิปใหม่ บ๊ายบาย เจอกันค่ะ